สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับวันนี้ผมก็จะทำการ ทดกิ่งนี้นะครับกิ่งวันนี้มีรายการ ตัด ทดเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาชมนะครับวันนี้กิ่งที่1นะครับ แล้วนี้เลี้ยงเป็นกิ่งเมนนะครับ วันนี้จะค่ำแล้วนะคะแสงมันก็เลยน้อยนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดทดกิ่งหนึ่งกันนะครับ ไปนะครับแล้วตัวนี้ก็เดี๋ยวเลี้ยงให้ได้ขนาดก่อนนะครับประมาณ2 ใน 3 ส่วนนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นกันก่อนนะครับ ครับทีนี้มาดูต้นนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้ขนาด2 ใน 3 2 ใน 3 ส่วนของตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ตัด สูงๆหน่อยนะครับ เพื่อที่เวลากิ่งก็แห้งเขาจะได้ไม่ลามลงมาถึงยอดนี้ที่เรา ได้ทำการ สร้างไว้นะครับ ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็น ตัวที่เราได้ขนาดแล้วนะครับเราจะใช้แค่ กิ่งนี้กับกิ่งนี้เท่านั้นนะครับ นี่นะคะเป็นต้นที่ เรียกว่าได้ว่าจิ๋วของที่สุดของ บ้านผมนะครับของ ที่ผมเลี้ยง มันจะมีต้นจิ๋วที่สุดนะครับที่ผมเลี้ยงไว้แต่ว่าต้นนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่หน่อยแต่ก็ถือว่าจิ๋วนะครับ ตอนแรกมันก็จะมีพุ่มตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะขึ้นสูงกว่าแล้วทำเป็นพุ่มเลยแต่มันดูน่าเกลียดผมก็เลยตัดทดมาให้เห็น ให้สั้นนิดนึงนะครับ มันจะมีตากิ่ง2อันอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวไม่รู้เขาจะแตกไหมนะครับแล้วก็ กิ่งหลังอยู่ๆเขาก็ปลายยอดก็เหี่ยวนะคะผมก็ตัดทดปุ๊บ ไม่รู้จะ ติดไหมคะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ยังไงแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตต้น บอนไซให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งแน่นอนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ